ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งคีรีวงกต บ้านดอนซีเอิ้น แต่ว่าเพิ่นจำลองมาจากเขาคีรีวงกตที่อยู่ในนิทาน แต่สมัยโบราณครับ คือเฮาแนมเบิ่งนี่ก็คือจะเข้าไปถึงทางในบ่ยากครับ แต่ว่าถ้าเวียนนี่มันสิใช้เวลาอยู่ เข้านี่ประมาณ 30 นาทีครับ ออกก็ 30 ครับ ถ้าเฮาหลงนี่ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงครับ นี่ครับ คือวงของมัน ผมเลยอยากเชิญชวนให้พี่น้องบ้านอื่น บ้านไกลมาเบิ่ง มาเวียนครับ เพราะว่าจะมีให้พี่น้องได้เวียนเฉพาะมื้อออกพรรษาเท่านั้นครับ จะมีอยู่แค่ 3 คืนครับ ตอนกลางคืน เลยอยากเชิญชวนพี่น้องมาเวียนเบิ่งครับ หาเวียนได้ยากครับ แบบนี้ คือตอนแรก เวียนตอนแรกก็คือว่ามันจะถึงจุดประทีปแล้วครับ แต่ว่าเวียนไปเวียนไปมันบ่ถึงจักเทื่อครับ นี่ครับ คือจุดกลางครับ จุดกลางที่เฮาสิมาบูชาประทีป บูชาต้นดอกข้าวครับ ก็คืออยู่ใกล้ๆ กับทางเข้าทางออกเลยครับ แต่ว่าพอเวียนแล้วมันก็บ่ฮอดง่ายครับ มันจะสลับซับซ้อนไปตามรูปของมันครับ ครับ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดบ้านใกล้เคียงอยากมาเวียนคีรีวงกตก็เชิญมาได้ครับ ในคืนวันที่ 28 29 30 นี่แหละครับ เดือนนี้แหละครับ มาได้เลยครับ คืออยู่บ้านดอนซีนี่สิบ่คือบ้านอื่นครับ แบบคือเขาคีรีวงกตแท้ครับ เดินไปกว่าจะถึงจุดศูนย์กลางนี่คือใช้เวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีครับ รวมทั้งออกก็คือชั่วโมงหนึ่งครับ ถ้ามีการหลงทางเนี่ยก็คือครึ่งคืนพู้นแหละครับ จั่งสิได้ออกครับ ถ้าสนใจอยากมาลองเวียนเบิ่งก็มาได้เลยครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ